ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Toyota Hilux Vigo Champ
กลับสู่ช่วงที่2ค่ะกีฬาโดน
คุณผู้ชมช่วงนี้มีอะไรเยอะแยะนะฮะแต่เริ่มจากความเสียวกันก่อนเลยแล้วกัน
ๆค่ะ อืม
หากพูดถึงนักอเมริกันฟุตบอลที่ดังที่สุดนะครับตัวเขาเรียกตัวขว้างหรือจะตัวเขวี้ยงหรือว่า quarterback ที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ เออ ค่ะ
คนที่ดังที่สุดก็คือทางด้านของทอมเบรดี้
ค่ะ
ที่เป็นสามีของจีเซลบุนเชนซึ่งเป็นซูเปอร์โมเดลชาวบราซิเลียน
ค่ะ อืม
ครั้งหนึ่งเคยออกเดทกับพระเอกหนังเรื่องไททานิกก็คือเลโอนาร์โด ดิแคปริโอ
ค่ะ
ก่อนสุดท้ายจะมาเนี่ยนะครับ อยู่กับทางด้านของทอมเบรดี้
อืม
ล่าสุดทอมเบรดี้รู้สึกว่าอยู่ ในสนามโดนเขาวิ่งจะมาทำร้ายจะมาแท็ก
อืม
อาจจะเสียวไม่พอ
เสียไม่พอ
อยู่กับภรรยาสวยๆอาจจะเร้าใจไม่พอ
ค่ะ
โดดหน้าผามาเลยดีกว่า
เอาอย่างนั้นเลย
ไม่ได้พูดเล่น
โอ้โห
ถ้าพูดถึงกีฬาอเมริกันฟุตบอล ชื่อที่คุ้นหูมากที่สุดต้องนี่เลย ทอม เบรดี้ quarterback หรือว่าตัวขว้างของทีม New England Patriots สามีสุดที่รักของนางแบบระดับโลกจากบราซิลอย่างจีเซล บุชเชนเมื่อไม่นานมานี้ ทอมเพิ่งพาทีม New England คว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์หรือการแข่งขันชิงแชมป์อเมริกันฟุตบอลไปครอง หลังจากทุ่มเทซ้อมอย่างหนักมาตลอดทั้งปี ตอนนี้ทอมกำลังอยู่ในช่วงพักร้อนที่ประเทศคอสตาริกา ล่าสุด ทอมทำเซอร์ไพรส์ด้วยการโพสต์คลิปวิดีโอลงใน Facebook ของเขาทำเอาแฟนๆใจหายใจคว่ำกันเป็นแถว เพราะมันไม่ใช่คลิปท่องเที่ยวพักผ่อนธรรมดา แต่เป็นคลิปที่ทอมกระโดดจากหน้าผาสูงถึง 12 เมตร หรือประมาณตึก 4 ชั้น ลงไปในน้ำตก แถมในคลิปยังใช้เพลงเปิดตัวซุปเปอร์แมนซะด้วย แฟนๆ นี่เห็นแล้วเสียวเลยเพราะกลัวว่าจะเป็นอะไรขึ้นมา แต่ตอนนี้หายห่วงได้เลยนะฮะ ทอมปลอดภัยและแฮปปี้ดี พร้อมกลับมาช่วยทีมในซีซั่นใหม่แน่นอน
โอ้โหเสียวมากค่ะพี่แชมป์
เขาบอกบางครั้งอยู่ในสนามบ่อยๆแล้วไม่รู้จะทำอะไรชิลเกินมันต้องหาอะไรที่
เออ หวาดเสียวก็ดี
เร้าใจมาลองบ้างมาลองบ้าง
เออเรื่องต่อมาพี่แชมป์เกี่ยวกับนักมวยปล้ำ
ครับผม มวยปล้ำรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นการเล่นจริงๆ
เป็นการแสดง <laughs> พี่แชมป์หนูก็งงเป็นการแสดงแล้วต้องซ้อมกันมาก่อนว่า
ทุกอย่างที่เราเห็นนะครับเพราะจริงๆชกกันเนี่ยถ้าชกกันจริงๆโป้งเนี่ยก็หลับ
ใช
แตก่
ค่ะก็จะมีวิธีการต่อยการเตะที่ระมัดระวังกันเป็นอย่างดี
แล้วก็ต้องรู้กัน แล้วก็บอกเลยว่าก่อนไฟท์ใครจะชนะเขา
อืม
fix กันมาหรือเขาเตรียมกันมาหมดแล้วนะฮะ
เขาต้อ งซ้อมกันนะ แต่ว่าบางทีการฝึกซ้อมเนี่ยวิวคิดว่าพอไปแสดงจริงอาจจะมีผิดพลาดกันบ้าง
แน่นอนถ้าจะเล่นก็คงจะเล่นได้
ค่ะ
บอกตรงนี้เลยแต่ว่าคงจะต้องเล่นกันแบบเล่นๆน่ะไม่ใช่ไปรัดให้หายใจไม่ออกคือ
ค่ะ อืม ใช
รัดเห่มือนกอดคอหรืออะไร
อาจจะเล่นบนพื้นนิ่มๆหน่อยก็ได้นุ่มๆดีกว่า
ถ้าเล่นก็กรุณาเล่นกันบนเตียง นะแต่อย่าเล่นนะดีที่สุดเพราะบางครั้งเล่นไปมันติดพันแล้วมันฉะนั้นก่อนใครจะเล่น
ไม่เลิก
ดูคลิปนี้ฮะ
มวยปล้ำหลายคนทราบว่าเป็นการแสดงมีการเตรียมกันไว้ก่อนอยู่แล้วว่าจะเล่นอย่างไรท่าไหนและใครจะเป็นฝ่ายชนะแต่ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในการแข่งขันมวยปล้ำที่ประเทศเม็กซิโกเมื่อมิสเตริโอคนที่ใส่หน้ากากเหลืองชุดดำกระโดด dropkick ใส่รามิเรสคนเสื้อดำกางเกงขาสั้นเพื่อที่จะให้ไปพิงกับเชือกและจะใช้ท่าไม้ตาย 619 ซึ่งท่าไม้ตายนี้เมื่อคู่ต่อสู้พิงกับเชือกแล้วอีกฝ่ายก็จะวิ่งมาจับเชือกแล้วหมุนตัวเตะแต่อันนี้เกิดความผิดพลาดขึ้นเพราะจังหวะที่กระโดด dropkick ใส่รามิเรสจังหวะนี้ครับรามิเรสถูกเชือกดีดเข้าที่คออย่างรุนแรงจนนิ่งไปเลยเพื่อนร่วมทีมของเขาเห็นท่าไม่ดีพยายามปลุกอยู่นานแต่รามิเรสกลับนั่งคุกเข่านิ่งไม่ตอบสนอง ก่อนที่ร่างจะลงไปกองกับเชือกเส้นสุดท้ายด้วยความเป็นมืออาชีพครับนักมวยปล้ำ3คนที่เหลือก็ยังคงสู้ต่อกันอีกสักพักก่อนที่ทีมแพทย์จะเข้ามาดูและรามิเรสก็ไม่มีท่าทีตอบสนองเนื่องจากหลอดลมทางเดินหายใจได้หยุดทำงานไปซะแล้วทำให้ต้องรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลและสุดท้ายหมอบอกว่ารามิเรสเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บที่กระดูกต้นคอทั้งที่เพิ่งอายุ 35 ปีเท่านั้น เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องน่าเศร้าและสะเทือนใจไปทั่วโลกนะครับแม้ว่ามวยปล้ำจะมีการซ้อมหรือเตรียมกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วแต่อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะเก่งจะชำนาญแค่ไหนก็สามารถผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราควรจะใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกๆเรื่องจะได้ไม่เดือดร้อนทั้งตัวเองและผู้อื่นจนอาจนำมาซึ่งความสูญเสียแบบที่คาดไม่ถึงเหมือนเหตุการณ์นี้แหละครับ
ดูแล้วอย่าเล่นเลยแล้วกัน
เป็นไง เออคาที่เลย
เคยเล่นไหมมวยปล้ำ
ตาย เคยค่ะ <laughs> เล่นกับน้อง
ทำอะไร แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็น้องเจ็บไหมคะวิวไม่เจ็บ
มีหน้าทุกวันนี้น้องยังไม่โตเลยนะฮะ
ไม่โตอะไรเขาก็เล่นกันแบบพี่น้องแบบรักกันเรารู้เราก็อยากเล่นบ้าง
ช่วงนี้เขาปิดเทอมกันเนี่ย
ใช่แล้วค่ะพี่แชมป์
ครับ
ก็เลยมีกิจกรรมดีๆนะคะเป็นของกระทรวงศึกษาธิการนั่นเอง
ผมชอบมากหลังๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาเห็นความสำคัญว่าช่วงปิดเทอมควรจะเปิดโอกาสให้เด็กๆเล่นกีฬา
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนไหนเล่นกีฬาเก่งเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าโรงเรียนกีฬา
ใช่
แล้วโรงเรียนกีฬานี่ก็โอ้โหมีพรีเซนเตอร์ดังๆมากมายนะฮะ
ใช่เด็กที่เก่งกีฬาแบบนี้พี่แชมป์วิวคิดว่าต้องน่าสนับสนุนเขาตั้งแต่เด็กๆเลยดีกว่า
ถูกต้อง
ถ้าเกิดโตแล้วก็คือว่าเส้นสายก็จะไม่ค่อยดีละ
ยืดมันจะไม่ค่อยยืดมันจะแข็ง
อันนี้ ใช่แล้วค่ะอืม
ฉะนั้นกิจกรรมทั้งหมดนะครับซึ่งถือว่าเป็นสวรรค์สำหรับอนาคตของประเทศไทยที่อยากจะเอาดีในเรื่องของกีฬา
ค่ะ ใช่แล้วอนาคตอาจจะเป็นอนาคตติดทีมชาติเป็นตัวแทนของชาติก็ได้
เขาทำอะไรเราจะปั้นทีมชาติอย่างไรโครงการนี้โอ้โหแชมป์
จัดไป
จัดไป
เราเลือกมาทางนี้แล้วทำให้มันสุดๆนะคะ
ยังไม่ถึงเป้าหมายไงครับเราจะล้มเลิกไม่ได้
ต้องชนะใจตนเองก่อน ถ้าเราคิดว่าเราเป็นช้างเผือกเนี่ยควรจะต้องมาโชว์ให้เขาเห็นว่า ของแท้เป็นยังไง
กระทรวงศึกษาธิการจัดไปเพื่อเด็กไทย ล่าสุดพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานเปิดโครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นโครงการที่จะเปิดโอกาสให้นักเรียนในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาและก็ผลักดันกีฬาสู่ระบบการศึกษาในระดับมัธยมปลายซึ่งจะส่งผลดีต่อการพัฒนานักกีฬาไทยเพราะยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดึงศักยภาพและความสามารถของเยาวชนไทยได้มากเท่านั้นน้องๆจะได้มีความสุขสุดสนุกกับการเล่นกีฬาและก็อาจจะยึดเป็นอาชีพเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย โครงการใหญ่ๆดีๆแบบนี้นะครับก็ต้องมีการวางแผนระยะยาวทางกระทรวงก็จะเริ่มจากการจุดประกายความฝันให้กับเด็กๆโดยการจัดมหกรรมแข่งขันกีฬาภาคฤดูร้อนหรือว่าแข่งกีฬาในช่วงปิดเทอมนี่แหละซึ่งเริ่มแข่งขันกันไปแล้วตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมจนถึงปลายเดือนเมษายนนี้ช็อตเด็ดจะมีอะไรเดี๋ยวแชมป์จัดไปเร็วๆนี้แน่นอนเท่านั้นยังไม่พอนะครับทางกระทรวงนั้นเตรียมจะปั้นเด็ก 80 คนโดยเปิดรับสมัครนักเรียนม.4 80 คนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีความสามารถในกีฬา 5 ประเภทนั่นก็คือฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ มวยไทย และปัญจศีลัตใครเก่งใครเจ๋งได้เรียนฟรีการันตีคุณภาพยอดนักกีฬาแห่งอนาคตแน่นอน โดยโรงเรียนแรกที่ร่วมจัดไปกับโครงการนี้ก็คือโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลาในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไม่ใช่แค่ระดับมัธยมปลายเท่านั้นนะครับต่อไปจะมีการเปิดโอกาสให้น้องๆระดับมหาลัยอีกด้วยเรียกว่าปูพื้นฐานสร้างอนาคตกันไปยาวๆฮะรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถหาดูได้ที่เว็บไซต์ www.swyl.ac.th โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลาโทร 073288015 กระทรวงศึกษาธิการส่วนหน้าศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้โทรได้นะครับ 073212812 คุณผู้ชมครับและวันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับสุดยอดนักกีฬาขวัญใจชาวไทยที่เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์โครงการดีๆแบบนี้ด้วยกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกิฟวิลาวัณย์อภิญญพงศ์ คำถามที่ผมอยากจะเปิดใจคุณมากแล้วไปอ่านมาไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวนี้นักกีฬาเนี่ยมีบางคนชอบโกหกโค้ชประมาณว่า เจ็บ แกล้งเจ็บแต่จริงๆแล้วไม่เจ็บคุณเองเป็นกัปตันทีมชาติ ก็เคยโกหกโค้ช
ใช่ค่ะ <laughs> เคยโกหกค่ะโกหกว่าไม่เจ็บคือเจ็บแหละเราก็บอกเขาว่าเจ็บแต่ว่าไม่เยอะ เพื่อที่จะ
แต่
อยากจะลงเล่นเพราะว่าถ้าเราบอกเขาว่าเยอะกลัวเขาจะไม่เอาลงแต่เราก็ดูตัวเองด้วยว่าเราก็พอไหว
เก่งขนาดนี้ตอนนี้เขาบอกว่าสินค้าส่งออกของไทยนอกจากข้าวแล้วคือนักวอลเลย์สาวนะฮะ นุสราซาร่าเขาอยู่ที่
อาเซอร์ไบจัน
อาเซอร์ไบจันแต่คุณปลื้มจิตอยู่กับบางกอกกลาสใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณอยู่กับโคราช
ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าต้องมีข้อเสนอเยอะแยะมหาศาลเงินเป็นแสนเป็นล้านทำไมคุณไม่ไปเมืองนอกทำไมเล่นที่เมืองไทย
ก็อยากที่จะเลือกเงินเยอะแต่ว่าพอทางโคราชมาติดต่อด้วยความที่เราเป็นคนโคราชด้วย
ครับ
เขาก็มาขอร้องว่าอยากให้อยู่ช่วยซึ่งทีมลีกเนี่ยเฮดโค้ชทีมนครราชสีมาเนี่ยก็คือเป็นโค้ชคนแรกที่ซ้อมกิฟมาด้วย
คือมันคือความผูกพัน
ใช่ค่ะก็เลยตัดสินใจอยู่ช่วย
ด้วยความดังของคุณกิฟต์ ที่ทำให้ตอนนี้เราอยู่อันดับ 12 ของโลกนะฮะ
ใช่ค่ะ
มิซูโน่นี่ถือว่าดังมากที่ญี่ปุ่นนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหมีการจ่ายเงินให้เป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายโฆษณาต่างประเทศตรงนี้มันน่าภูมิใจแค่ไหน
ภูมิใจในตัวเองเพราะไม่เคยคิดว่าเราจะได้มาอยู่ตรงนี้เราเคยเห็นนักฟุตบอลดังๆของต่างประเทศที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วอยู่ตามช็อปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ทางสิงคโปร์เนี่ยเขาก็เรียกให้ไปถ่ายโฆษณารวมถึงถ่ายภาพนิ่งเพื่อที่จะติดที่ช็อปมิซูโน่ทั่วอาเซียน
ครับ ครับ เล่นกีฬานี้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
ตั้งแต่7 ขวบ8 ขวบ
7 ขวบก็ตีซะว่าคลุกคลีกับกีฬานี้มาประมาณ20 กว่าปี
ใช่ค่ะ
เสน่ห์ของวอลเลย์บอลในสายตาคุณกิฟคืออะไร
เสน่ห์ของกีฬาวอลเลย์บอลคิดว่ามันเป็น กีฬาที่ผู้หญิงเล่นแล้วมันดูสวยงามอะค่ะคือในแต่ละท่าทางการเล่นอย่างท่า under ball ท่าเซตบอลท่าตบท่าล้มรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เซต นะ
มีความรู้สึกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเคยนั่งดูแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่สวย
แล้วก็ความสำเร็จนี้ความดังทำให้เธอนะครับได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาชายแดนภาคใต้ด้วย
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
โครงการนี้จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่อยู่
ครับ
3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็คือจะมีการเปิดโรงเรียน เหมือนโรงเรียนกีฬาใช่ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่ไทยเรามีโรงเรียนกีฬามานานแล้วแต่ว่าจะเปิดอยู่ในจังหวัดใหญ่ๆหรือจังหวัดที่ทำกีฬาหลักๆกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาเล็งเห็นว่าควรที่จะขยายโอกาสออกไปเพราะว่าทางจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยค่อนข้างห่างไกลซึ่งถ้ามีโรงเรียนกีฬาไปเนี่ยน้องๆที่เล่นกีฬาในเขตนั้นก็จะมีโอกาสมากขึ้นคือใครที่มีความสามารถก็จะสามารถเข้ามาร่วมโครงการเก็บตัวฝึกซ้อมกินนอนอยู่ร่วมกันแล้วก็
เรียนกีฬา ครับ ครับ
รวมถึงมีการจัดการแข่งขันให้อยู่ตลอด
เราเคยอยู่ในระบบเนี่ยกินนอนกับเพื่อนร่วมทีมเป็นกัปตันทีมอยากจะฝากอะไรกับน้องๆที่ร่วมเข้ามาในโครงการนี้เขาต้องเจออะไรปัญหาอุปสรรคจะมีอะไรบ้างไหมคำแนะนำ
ค่ะ อุปสรรคก็คงจะเป็นในเรื่องของความอดทนนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยคิดถึงบ้าน
อ๋อแน่นอน
พอทุกคนอยู่เด็กๆเนี่ยจะอยู่กับที่บ้านแล้วก็กลัวว่าการต้องห่างครอบครัวจะเป็นยังไงรวมถึงพ่อแม่ก็จะเป็นห่วงว่าลูกไปอยู่โรงเรียนประจำไปกินนอนไปซ้อมจะหนักไหมเหนื่อยไหมเพราะปัจจุบันนี้พ่อแม่จะเป็นห่วงมากเกินไปค่ะ
ครับ
ก็อยากจะบอกว่าคือการที่ให้เด็กๆออกมาใช้ชีวิตเองเนี่ยไม่ใช่เขามาอยู่ตามลำพังก็คือมีโค้ชมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งมันก็จะเป็นการพัฒนาเด็กๆตั้งแต่เล็กๆใช่ค่ะเริ่มให้เร็ว
ครับ ต้องเริ่มเร็วนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่ใจนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ยังไงขอบคุณมากครับ
โอ้โหถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะพี่แชมป์สำหรับเด็กน้องๆภาคใต้
ชอบมาก และมาวันนี้เนี่ยนะครับกีฬามันเท่กว่าในอดีตเยอะสมัยก่อนกีฬาก็คือดำ
ค่ะ อืม
ร้อน จน
ใช่
มาวันนี้กีฬา
ดูวิวดูวิวดูเล่นกีฬาตัวขาวได้เพราะเล่นในยิม
คุณเล่นใน ยิมเดี๋ยวนี้เนี่ยหล่อเท่สวยรวย
<laughs> เราจะพูดทำไม ค่ะ
โอ้โหตอนนี้มีแต่คนอยากเป็นนักกีฬากันถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงกีฬาโดนๆและช่วงหน้า
นักกีฬา ใช่แล้วค่ะ เฮียวี่ฮ่า <laughs> เราจะมีคลิปวิดีโอที่รับรองว่าคุณผู้ชมดูเนี่ยคนนี้เต้นจนพื้นแตกเลยพี่แชมป์
มีเต้นพื้นแตกกับปั่นจักรยานที่เสียวสุดๆจะเสียวยังไงจะเต้นเร้าใจแค่ไหนช่วงหน้าแชมป์จัดไป
จะเป็นยังไง ค่ะ จัดไป
อ้วนไม่เป็นอุปสรรค
เฮ้ยคุณชี้ใจเย็นชี้อยากขอโทษคนดูกัน
ขอโทษครับคุณผู้ชมครับเอาใหม่งั้นผมชี้ใหม่อ้วน ไม่เป็นอุปสรรค
ถ้าคุณไม่มีอะไรมายันกับผม
ไม่ได้วิวนี่มัน
ยัน
อาทิตย์นี้ก็ชัยชนะก็ยังคงไม่เป็นของคุณอีก
ท่านประธาน